ในด้านต่างๆนะครับ ทุกๆอย่าง ก็ ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งตชด.แล้วก็ ทุกๆท่านนะฮะที่ไม่ได้เอ่ยนามมาณที่นี้นะครับก็ ขอขอบพระคุณ เป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ
ครับพี่หลวงเราไม่เคยขึ้นเวทีมานานแล้ววันนี้โอกาสมีแล้วพอไปเหนือก็ไปนอนกลางเต็นท์พี่ก็ไม่สบายบ่อยพี่แอ๋วนะ แพ้ภูมิแพ้วันนี้พี่บุญธรรมได้มายืนตรงนี้ขอเสียงนะฮะผมไม่เคยได้ยินเสียงพี่ทางไมค์เลย
ครับก็คงไม่ต้องกล่าวอะไรมากนะในฐานะที่เป็นชาวชุมพรแต่ไปอาศัยอยู่เมืองนนทบุรีนะฮะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่ทำให้เกิดวันนี้ได้ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมเชิญเองก็ได้ฮะมา เชิญอาจารย์ที่รถตู้ฮะ ใจเกินร้อยครับ มาเป็นตัวแทนชมรมนะฮะที่ให้เกียรติมาในวันนี้ผม ประทับใจรถตู้คันนี้ฮะเดี๋ยวมามอบทีวีให้กับโรงเรียน
นะครับ ให้โรงเรียนตชดศิริราชกับ ศูนย์อนุบาล เด็กเล็กบ้านมาจัน เสร็จแล้วผมไม่ได้บอกเขาเลยว่าผมจะให้โทรทัศน์เขาผมจะเซอร์ไพรส์เขาเพิ่งจะบอกเขาไม่กี่วันนี้เอง เขาก็เลยไปบอกเด็กนักเรียนเขาว่า ครูขอหยุดครึ่งวันนะ คือวันศุกร์ขอหยุดครึ่งวันนะเมื่อวานนี้ ก็ถามเด็กก็ถามว่าครูจะไปไหนครูจะไปเอาโทรทัศน์เด็กตบมือดีใจเฮ้จะได้ดูโทรทัศน์แล้วขอเรียนเชิญทั้งสองท่านเลยครับ ออกมาข้างนอกเลยครับออกมาข้างนอกเลย คุณพนารัตน์กับคุณจรนัย เชิญมอบเลยครับ
หนักๆหน่อยระวังแตกระวังแตก เดี๋ยวหลอดภาคเสีย หลอดภาคไม่ค่อยดีด้วย หนัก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  ไม่มีรีโมทนะครับรีโมทลืมกรุงเทพ
อีกเครื่องหนึ่งครับอีกเครื่องหนึ่ง
รีโมทลืมเอามา
และเขาก็ได้กล่องเปล่ากลับบ้านไป ในที่สุดก็ได้กล่องเปล่ากลับบ้านไปครับพี่ทิพย์ มีอะไรไหมครับ
เอานักดนตรีไปไหนมาแล้ว เอากลับบ้านแล้วเลิกกัน73
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าวแต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่ วันที่มาถึงคืนวันนั้นสดใสผู้คนรุ่นใหม่แบ่งหัวใจให้แก่กัน มีประเพณีโบราณสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่วันลอยกระทงของไทยในคืนเพ็ญเดือน12วัฒนธรรมยืนยาวผู้คนรักใคร่ปองดองเอาไทยทั้งพ้องพี่น้องกันใจอื่นไกล บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าวแต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่ วันที่มาถึงคืนวันนั้นสดใสผู้คนรุ่นใหม่สำนึกในคุณแผ่นดิน สามัคคีสามัคคีประเทศไทย สามัคคีสามัคคีประเทศไทย มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าวแต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่ วันที่มาถึงคืนวันนั้นสดใสผู้คนรุ่นใหม่แบ่งหัวใจให้แก่กัน เรามีตะวันดวงเดียวไม่มีพระจันทร์ดวงใดสว่างสดใสเท่าเรามองจากมุมนี้มุมที่มีใจแห่งรักแห่งความเมตตา พวกเราน้องพี่สามัคคีประเทศไทยเรามีตะวันดวงเดียวไม่มีพระจันทร์ดวงใดสว่างสดใสเท่าเรามองจากมุมนี้มุมที่มีใจแห่งรักแห่งความเมตตา พวกเราน้องพี่สามัคคีประเทศไทย สามัคคีสามัคคีประเทศไทย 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 สามัคคีสามัคคีประเทศไทย